สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPT Figure นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการที่หายไปเนิ่นนานแสนนานนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องบล็อก1บล็อกนะก็คือ figure แกนิสต้านะครับซันโกคูนะครับดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับ figure สีมังงะนะครับ เป็นสีมังงะนะครับ นานๆทีจะกลับมาเปิด figure นะซึ่ง ก็มีคนเปิดรีวิวไปแล้วตั้งแต่ออกมานะครับเพราะว่ารุ่นนี้ออกมานานแล้วครับแต่ก็อยากเอามาบันทึกประวัติศาสตร์ไว้นะครับว่าได้เริ่มสะสมมังงะดราก้อนบอลนะครับลาย สีมังงะเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวแรกประเดิมตัวแรกด้วยซันโกคู UI นะครับซุนโกคู UI หรือโกคู Ultra Instinct นั่นเองนะครับชื่อภาษาไทยคือร่างนำใจกายนำจิตนะครับอันนี้เป็นแกนิสต้านะครับ นี่ครับ ล็อตนี่ครับนี่แมวส้มนะครับเป็นล็อต Dream Toy ของเรานั่นเองนะครับ ซื้อมา 1,700 กว่าบาทนะครับรวมส่ง 1,700 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูตัวกล่องนะครับนี่ด้านหน้าครับด้านหน้าด้านล่างของตัวกล่องเป็นงี้นะครับ นี่ด้านล่างตัวกล่องนะครับก็ด้านข้างครับ นี่ด้านข้างครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปซันโกคู UI นะครับด้านข้างอีกข้างครับสวยหน้าตัวกล่องมือหนึ่งนะครับนี่ครับ แล้วก็ด้านบนนะครับนี่ ก็จะมีเขียนอธิบายที่เมื่อกี้นะครับแมวส้มนะครับล็อต Dream Toy นะครับของไทยแลนด์นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูข้างในดีกว่านะครับอย่างที่บอกว่า ถ้าจะหาดูก็ดูช่องอื่นก็ได้จะรีวิวละเอียดกับผมแต่ผมแค่อยากบันทึกประวัติศาสตร์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำรายการ KuhakuPT Figure มานานแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่น่าจะเป็น EP 2นะครับต่อจาก เปิดกล่องจุ่มผู้ว่าชัชชาตินะครับนี่ เกิดครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับเวอร์ชันแกนิสต้านะครับ หยิบออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ข้างในกล่องนะครับให้ดูตัวข้างในกล่องนะครับนี่ครับนี่ข้างในกล่อง นี่ มีสีอยู่ข้างหลังนะครับตัวฉากนะครับตัวฉาก ข้างในกล่องนี่ครับ พอถอดออกมาแล้วข้างในกล่องก็จะเป็นงี้นะครับ เอากล่องไปวางไว้ ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน นะครับ กล่องตัวนี้ต้องเก็บไว้นะสำหรับขายต่อนะครับมีราคานะครับสำหรับ โกคู UI นะครับนี่ครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้ นะครับ ตัวกล่องจะเยอะออกไปหน่อยนะครับ ขอพื้นที่นะครับนี่มือหนึ่งนะครับก็จะมีสายคาดอยู่ยังไม่ทำอะไรนะครับสายล็อกอยู่ข้างหลังนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตัดสายล็อกก่อนนะครับ เอากรรไกรมาตัดดีกว่าครับ นะครับนำกรรไกรมาแล้วนะครับจะได้ตัด ง่ายหน่อยนะครับ ตัวสายล็อก กดไปตัดง่ายอยู่ดีนะครับ ตัวสายล็อกนี่ตัดยากอยู่นะครับ กรรไกรสอดเข้าไปเรียบร้อยตัวสายล็อก หลุดแล้วนะตัวสายล็อก เราจะหยิบโกคู UI ของเราออกมานะครับ ไม่เคยแกะฟิกแบบนี้นะครับ ระมัดระวังหน่อยครับเนื่องจากราคาสูงนะครับ ออกมาแล้วครับ มีล็อกขาข้างล่างอีกเพิ่งเห็น ครับนะครับ ตัดขาก่อนนะครับ ใส่ล็อกขาอีก นี่ครับใส่ล็อกขาขอตัดก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะห่อพลาสติกอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ มีฐานน้ำแข็งอยู่ตรงนี้นะครับฐานน้ำแข็งหรือก้อนฐานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โกคู UI กันนะครับบันทึกประวัติศาสตร์ของเรานะครับ KuhakuPTFigure EP 2 นะครับ ผมอยากซื้อลายมังงะเนี่ยมานานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวห่อนะครับเดี๋ยวมาดูตัวโกคู UI กันดีกว่าครับนี่หยิบออกมาแล้วนะครับ ขณะก็ จะอย่างนี้นะครับตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ฐานน้ำแข็งก็ได้นะครับแต่ถ้า กลัวล้มก็ ใส่ฐานน้ำแข็งจะดีกว่านะครับฐานน้ำแข็ง ก็จะอยู่ที่ นี่ครับ ขา ข้างซ้ายนะครับ ฐานน้ำแข็งช่วยล็อก เพื่อการยืนมั่นคงและแข็งแรงนะครับจากคลิปก็จะเห็นนี่ครับลักษณะเป็น 2D นะครับ สีมังงะนะครับลักษณะเป็น 2D นะครับ ส่วนสูงเดี๋ยวมาดูส่วนสูงกันนะครับผมได้หยิบไม้บรรทัดมาด้วยนะครับส่วนสูงในเว็บนะครับผมเห็นว่าลงไว้อยู่ประมาณ 28 เซนนะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะครับ นี่เกินนะครับเกิน 28 ถ้าวัด ผมที่สูงที่สุดนะจะอยู่ราวๆเกือบ 30 เซนนะครับ อยู่ราวเกือบ 30 เซนนะครับอันนั้นผมเริ่มนี่ที่ศูนย์พอดีนะฟุตเหล็กนะครับอยู่ราวเกือบ 30 เซนเดี๋ยวลงไว้28 น่าจะเป็นตรงนี้ครับโทนโคนหัวของซุนโกคูครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะลุง นี่ครับ ด้านข้างเราจะเห็นลักษณะว่า ตรงนะครับหลังตรงไม่เอ็นนะครับเห็นไหมครับ หลังตรงเวอร์ชันนี้ไม่เอ็นนะครับ มาดูสีกันดีกว่าแกนิต้าหนักนะครับโอ้โหตัวแกนิต้า ดูนี่ครับ การเก็บรายละเอียดสีนะครับให้ดูใกล้ๆซูมหน้านะครับ นี่ครับหน้าผมนะครับผม ซูมเข้าที่หน้าเลยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านข้าง นะครับด้านข้าง แล้วก็ผมนะครับ โหสวยจริงครับสวย ผมด้านข้างข้างครับ ดวงตา UI คือตรงสีถูกต้องครับดูส่วน body ครับดูส่วนตัวครับนี่ดูกล้ามเม็ดกล้ามนะครับแล้วก็ สีหัวนมนะครับ ดูใกล้เราก็จะเห็นแบบ3มิติหน่อยนะแต่พอดูไกลแล้ว 2D มาเลยนะครับดูเม็ดมัดกล้ามด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ ด้านข้างครับ แล้วดูที่กางเกงนะครับนี่ 2D แน่นอนครับพอดูอย่างนี้เห็นไหมกางเกง 2D ครับ ลงสีสวยนะครับ สี 2D ทำให้ figure 3D กลายเป็นสี 2D ได้นะครับผม เป็นลายที่ผมอยากสะสมมานานแล้วซึ่งลายสีมังงะเนี่ยก็จะมีแกนิสต้ามี มาสเตอร์นะครับแล้วก็ซูเปอร์มาสเตอร์นะครับสตาร์พีซ นะครับขึ้นอยู่กับใครชอบลายไหนก็ตามเก็บกันได้นะครับ มาสเตอร์สตาร์พีซรู้สึกจะเป็นลายที่ถูกหน่อยนะครับเนื่องจากขนาดตัวจะเล็กกว่าเขาหน่อยซูเปอร์มาสเตอร์สตาร์พีซก็จะใหญ่กว่าแกนิสต้านะครับ ให้ดูด้านข้างอีกทีครับนี่ด้านหลังครับ แล้วนี่ครับเท้านี่ไม่ลงสีมานะครับ ไม่ลงสี 2D มานะเพราะไม่มีใครโชว์อยู่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยว ตั้งโชว์อีกทีนะครับ สำหรับความคุ้มค่าก็ขึ้นอยู่กับคุณเป็น fanboy ดราก้อนบอลหรือเปล่าถ้าคุณเป็น fanboy ดราก้อนบอล ก็นั่นแหละครับไม่ผิดหวังนะครับ ชอบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวจะ ปรับกล้องลงเพื่อให้ ดูใกล้มากขึ้นครับนี่ ครับ นี่ครับโกคู UI ครับ โหสวยงามครับ 2D นะครับสีมังงะนะครับนี่ใครชอบก็หาซื้อกันได้นะครับ นี่ครับใครชอบหาซื้อได้เป็นของ บันไดนะครับ โกคู Ultra Instinct หรือร่างนำใจกายนำจิตเวอร์ชันแกนิสต้าสีมังงะนะครับสำหรับ KuhakuPT Figure นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับใน KuhakuPTFigure เราจะมาโชว์ figure ตัวอะไรนะครับอันนี้ไม่เรียกว่ารีวิวนะผมมาโชว์นะครับพูดง่ายๆเราจะมาโชว์อะไรเราจะเปิดกล่องจุ่มหรือว่า จะมี figure แบบนี้มาโชว์อีกนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับตอนนี้ช่องผมก็เปิดรับสมัครสมาชิกหรือ donate ขอบคุณแล้วนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้ถ้าต้องการหาเสริมเงินทุนให้ผมในการซื้อการ์ดซื้ออะไรต่างๆมาเพื่อเปิดลุ้นนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะถ้าชอบกดถูกใจกด subscribe และเม้นพูดคุยกันได้นะครับแล้วกลับพบกันใหม่นะครับในรายการ KuhakuPTFigure ซึ่งจะมาอีกเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับนี่เท่มากครับโห ร่างนำใจกายนำจิต 2D ครับ